นี่แหละครับ ถือว่ามาถึงเลยครับ สุดประจิมที่ริมเมยครับ ครับกลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคย คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องที่ผมจะไปที่ตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เพื่อซื้อของฝากแล้วก็จะกลับพิษณุโลกนะครับ ที่ตลาดริมเมยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปเนาะแล้วผมก็อยากรู้ว่าเขามีของอะไรขายบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ เส้นทางที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ก็คือเส้นทางบ้านช่องแคบนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ เส้นทางนี้ยังมีสถานที่ที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ไร่ไออุ่นรักนะครับ ใครสนใจก็ไปเที่ยวได้เนาะผมก็อยากไปเที่ยวครับ แต่เสียดายเวลาเนาะมันเวลามันกระชั้นชิดครับ ผมกลัวกลับพิษณุโลกไม่ทันเนาะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็มาเที่ยวนะครับไร่ไออุ่นรักครับ เส้นทางบ้านช่องแคบเนี่ยเส้นทางดีมากเลย แล้วก็วิวสวยครับถ้าไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ขับรถชมวิวนี่ถือว่าโอเคเลยครับ เพลินๆกันเลยทีเดียว การที่เราไปเที่ยวสถานที่ที่เราไม่เคยไปเนี่ยนะครับ มันก็ตื่นเต้นดีเนาะแต่การที่เราไปแบบไม่มีข้อมูลไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะครับ มันตื่นเต้นยิ่งกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรมั่งเนาะแต่มันก็ดีอย่างมันเป็นประสบการณ์สอนตัวเรานะครับ ใครที่จะมาที่ตลาดริมเมยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมาไม่ถูกนะครับเขามีป้ายบอกตลอดทางเลย ผมก็คิดว่าเส้นนี้น่าจะเป็นเปรียบเทียบน่าจะเป็นเหมือนบายพาสหรือเส้นทางเลี่ยงนะครับที่จะไปตลาดริมเมยเนาะ เส้นทางนี้ครับถือว่าดีเลยเนาะรถไม่ติดมากครับ การจราจรนี่คล่องตัวเลย ผมสามารถทำเวลาได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดเนาะ และแล้วก็มาถึงนะครับด่านพรมแดนไทยพม่านะครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับมาถึงแล้ว ในวันที่ผมมานะครับด่านพรมแดนเขาปิดเนาะเสียดายไม่ได้ข้ามไปฝั่งพม่านะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแล้วเราไปเดินตลาดกันครับ นี่แหละครับถือว่ามาถึงแล้วครับสุดประจิมที่ริมเมยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาดริมเมยครับ เดี๋ยวเราใส่แมสแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ครับที่ตลาดริมเมยเนี่ยนะครับมีของขายหลายอย่างเลยผมกำลังเดินดูเนาะ น่าจะมีของฝากกลับไปนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าผมจะซื้ออะไรเนาะ เดินดู เดี๋ยวผมเดินดูเรื่อยๆก่อนนะครับ มีพวกกระเป๋าพวกมีดพวกอะไรต่างๆนะครับถือว่าโอเคเลยครับ สวยเลยเราไปแต่งบ้านแต่งอะไรได้นะครับ นี่ครับ มีของฝากต่างๆเนาะ นี่ครับมีพวกเสื้อผ้าต่างๆเนาะ นี่ครับ
ของกินพวกขนมเนี่ยนะครับ มีให้เลือกมากมายจนเลือกไม่ถูกเลยครับ ว่าจะซื้ออะไรดีเนาะ ร้านประเภทเครื่องประดับกับเสื้อผ้าก็มีนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงพวกที่ใช้ในรถยนต์นะครับ ของเยอะมากๆครับ ราคาน่าคบหาเลยทีเดียว
ที่ตลาดริมเมยเนี่ยนะครับ เดินได้เป็นวันๆเลยนะครับอากาศไม่ร้อน มีหลากหลายครับมีพวกทองพวกเครื่องเงินต่างๆเนาะ ครับที่ตลาดริมเมยนะครับก็มีข้าวของขายหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งของกินของใช้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ พวกงานไม้ก็มีนะครับหลากหลายอย่างเลย พวกเสื้อผ้าก็มีนะครับ ของฝากต่างๆนะครับใครสนใจหาซื้อได้เลย ของกินหลากหลายมากเลยครับเวลามาไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีเนาะเยอะไปหมด
เป็นชิ้นสิ
ได้แล้วครับ ของกิน ของเยอะขนาดนี้ครับ ไม่อ้วนไหวเหรอ ก็ได้ของกินไปกินที่พิโลกนิดหน่อยครับ ใครสนใจจะมาก็มาเดินดูได้เนาะ ที่ตลาดริมเมยแต่ที่ผมมาเนี่ย ด่านพรมแดนเขาปิดนะครับ ไม่งั้นเราข้ามไปฝั่งนู้นได้เลย ก็ซื้อของที่ตลาดริมเมยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับ ไปกันเลย
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทริปนี้ยังอีกยาวไกลเนาะ เป้าหมายจุดหมายใหม่นะครับ ผมจะแวะที่ไหนเนาะ รอดูว่าผมจะแวะจุดไหนนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับ